10เหรียญหายากสายอีสาน อันดับ 10 เหรียญหลวงปู่เทศ จังหวัดหนองคาย 9 เหรียญปมาลากุลสกลนคร 8 เหรียญหลวงปู่จันทร์นครพนม 7 เหรียญหลวงพ่อมุมศรีสะเกษ 6 เหรียญหลวงปู่รอดอุบลราชธานี 5 เหรียญพระอาจารย์มั่น พระอาจารย์เสา ปี 2493 4 เหรียญพระอาจารย์สิงห์ จังหวัดนครราชสีมา ปี 2477 อันดับที่ 3 เหรียญหลวงปู่ดุล จังหวัดสุรินทร์ ปี 2508 ค่ะ
Wow.
อันดับที่ 2 เหรียญหลวงพ่อพระชี จังหวัดสุรินทร์ ปี 2478 ค่ะ อันดับที่ 1 เหรียญพระอาจารย์ฝั้น อาจาโร วัดป่าอุดมสมพร จังหวัดสกลนคร ขอบคุณที่รับชมค่ะ